บทที่ 5 อาบเพื่ออะไร มนุษย์ในโลกนี้ที่มีเป็นพันๆล้านคนนั้น แต่มีไม่มากที่ได้ทราบความจริงว่าการจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องยากแสนยาก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนอย่างที่คิด หรือที่เห็นว่าในแต่ละวันในโลกนี้มีคนเกิดเป็นจำนวนมาก ทำให้ประชากรโลกเพิ่มขึ้นทุกวัน นั่นเพราะเราไม่เคยเปรียบเทียบว่า แล้วแต่ละวันมีสัตว์ต่างๆเกิดขึ้นวันละเท่าไหร่ เราเรียกหมูหมากาไก่ว่าเป็นพวกสัตว์เดรัจฉาน เรียกพวกเราว่าคนหรือมนุษย์ แต่พระพุทธเจ้าทรงเรียกรวมกันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเทวดา มนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน หรือแม้แต่สัตว์นรก ว่าสัตว์โลก พระองค์ตรัสว่า โอกาสที่สัตว์โลกจะเกิดในสุคติภูมิ ซึ่งเป็นที่อยู่ของมนุษย์ เทวดา และพรหม นั้นเปรียบเสมือนเขาโค แต่ที่จะไปเกิดในภูมิ ซึ่งเป็นที่อยู่ของสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย และสัตว์นรกนั้น เปรียบเหมือนขนโค โคหรือวัวตัวหนึ่งมีแค่สองเขา แต่มีขนเป็นสิบสิบล้านเส้น ลองเทียบดูซิว่าโอกาสที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ กับโอกาสที่จะไปเกิดในอบายภูมินั้น เป็น1ต่อกี่ล้าน ลองมองดูรอบๆตัวเรา เอาแค่ในบ้าน <coughs> โดยเฉลี่ยก็อยู่กันบ้านละ 4-5 คน แต่มีสารพัดสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมด ปลวก แมลงต่างๆ จิ้งจก ตุ๊กแก ไปจนถึงแมวถึงสุนัขเป็นจำนวนเท่าไหร่ นับเป็นกี่เท่าของจำนวนคนในบ้าน และอย่างในที่สาธารณะหรือตามป่าหรือห้วยหนองคลองบึงที่ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ แต่มีสัตว์นานาชนิดอีกจำนวนเท่าไหร่ เนื่องจากชาวพุทธจำนวนไม่น้อย ไม่ได้รู้ความจริงว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้น ยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ และยิ่งยากอีกไม่รู้กี่เท่า ที่จะได้เกิดเป็นชาวพุทธ และได้อยู่ในประเทศที่ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรือง จึงเกิดความประมาท ส่วนใหญ่จึงใช้ชีวิตไปแบบไม่มีแก่นสาร ปล่อยไปตามกระแสของโลก ปล่อยไปตามแต่กิเลสจะพาไป เพลิดเพลินสนุกสนานไปกับสิ่งเย้ายวนต่างๆที่อยู่รอบตัว ไม่ใส่ใจกับคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงกรุณาเตือนสาวกทั้งหลายว่า ทำสามอย่างที่ทุกคนจะต้องยึดถือปฏิบัติ คือให้ละความชั่ว ทำความดี และทำจิตให้บริสุทธิ์ ก็เพื่อว่าอย่างน้อยให้สามารถรักษาอัตภาพของความเป็นมนุษย์ไว้ได้ในชาติต่อๆไป ไม่พลาดพลั้งไปเกิดในอบายภูมิ เพราะหากพลาดไปเกิดในอบายภูมิแล้ว โอกาสที่จะกลับมาเป็นมนุษย์นั้นยากยิ่งนัก เพราะการที่อยู่ในอบายภูมินั้น <coughs> เป็นช่วงเวลาที่ชดใช้กรรมอย่างเดียว ไม่มีโอกาสที่จะสร้างกุศลเลย เมื่อชดใช้กรรมหรือบาปทั้งปวงหมดแล้ว ถึงเวลาที่ได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ก็มักจะเป็นมนุษย์ที่ต้นทุนต่ำมาก เพราะบุญกุศลที่ติดตัวมาจะมีน้อยมาก แม้ว่าจะได้อัตภาพเป็นมนุษย์ก็จริง แต่ส่วนใหญ่ความเป็นอยู่จะลำบากยากแค้น บางรายความเป็นอยู่เลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์ก็มี ดังที่เราได้พบเห็นอยู่มากมายในโลกเรานี้ และคนพวกนี้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ก็มักจะสร้างแต่กรรมชั่ว เพราะความคุ้นชินจากอดีตที่มาจากอบายภูมิ ดังนั้นอนาคตของพวกนี้ก็จะกลับไปชดใช้กรรมในอบายภูมิอีก จะหมุนเวียนไปในลักษณะนี้เรื่อยไป เมื่อมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ ที่นอกจากจะมาใช้กรรมเก่าทั้งดีทั้งชั่วแล้ว เรายังมีโอกาสที่จะสร้างกรรมใหม่ ซึ่งก็มีทั้งกรรมดีคือบุญกุศล และกรรมชั่วคือบาปเช่นกัน ตรงนี้แหละ ที่มนุษย์ทุกคนจะมีโอกาสเลือกว่าต้องการอนาคตของตนอย่างไร หากต้องการที่จะให้หลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เพื่อจะได้ไม่ต้องมีทุกข์ ก็ต้องอาบน้ำจิตให้บริสุทธิ์ ชนิดที่ว่าปราศจากกิเลสทั้งปวง บรรลุอรหันต์ไปเลย แต่หากต้องการเพียงแค่จะรักษาอัตภาพความเป็นมนุษย์ และให้เป็นมนุษย์ที่ต้นทุนสูงในชาติต่อๆไป ก็อาบพอสะอาด คือหลีกเลี่ยงการทำบาปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ หมั่นสร้างบุญกุศลให้มากๆ ขัดเกลากิเลสออกจากใจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อจะได้ทุกข์น้อยที่สุดในชีวิตนี้ และเผื่อไปถึงชาติต่อๆไปด้วย เพราะเราไม่ได้มีชีวิตกันเพียงชาตินี้ชาติเดียว ไม่ใช่ตายแล้วจบ ทุกชีวิตจะต้องเวียนว่ายตายเกิดแบบไม่รู้จบสิ้น นอกเสียจากว่า จะปฏิบัติธรรมเพื่อชำระจิตให้บริสุทธิ์จากกิเลสทั้งปวง จนเข้าถึงนิพพานได้จึงจบสิ้น กรรมที่เราประกอบไว้เมื่อชาติก่อนเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรามาได้อัตภาพเช่นนี้ในชาตินี้ ชาติหน้าเราจะได้อัตภาพอย่างไร ก็เนื่องจากกรรมที่เราประกอบในชาตินี้ นี่คือความจริงที่เป็นอยู่ตามกฎของธรรมชาติ ที่เรียกว่าสัจธรรม บทที่ 6 กรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ ผู้เขียนเชื่อว่ามีชาวพุทธจำนวนไม่น้อยที่ไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด คิดว่าตายแล้วสูญทุกอย่างจบสิ้น หรือส่วนหนึ่งอาจเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ขณะเดียวกันในบรรดาท่านที่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด หลายท่านอาจยังสับสนว่าบาปหรือบุญที่เป็นตัวกำหนดให้เราไปเกิดที่ไหนและมีสภาพอย่างไร เราได้รับทราบกันว่ากรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ตามที่เรียนรู้จากทุกๆตำรา และเราก็ทราบเพิ่มเติมอีกว่ากรรมนั้น <coughs> มีทั้งกรรมดีคือบุญและกรรมชั่วคือบาป เราถูกสอนกันมาว่าหากทำบุญมากๆจะได้ไปสุคติภูมิคือไปสวรรค์ หรือหากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีแต่ความเพียบพร้อมกว่าคนอื่นๆที่เขาทำบุญน้อยกว่าเรา หากทำบุญน้อยหรือทำบาปมากก็ต้องไปอบายภูมิคือไปนรกหรือสัตว์ แต่หลายท่านอาจสงสัยว่า <coughs> เมื่อบางคนมีบุญมากพอที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว แต่ทำไมมีความเป็นอยู่ลำบากยิ่งกว่าสัตว์อีกล่ะ ส่วนใหญ่ <coughs> จะได้รับคำตอบว่า เพราะเขาทำบุญมาน้อย ในทำนองกลับกัน กรณีที่ผู้ทำบาปมากจนต้องเกิดเป็นสัตว์ แต่เพราะเหตุใดสัตว์บางตัวมีความเป็นอยู่ดีกว่ามนุษย์อีกหลายล้านคน ซึ่งจะได้คำตอบว่าเพราะสัตว์ตัวนั้นมันทำบุญมามาก และตกลงเป็นอย่างไรแน่ ถ้ามันทำบุญมากทำไมไม่ได้เกิดเป็นคน และกรณีของคนที่มีความเป็นอยู่ลำบากกว่าสัตว์ ที่บอกว่าทำบุญมาน้อย และทำไมได้เกิดเป็นคนล่ะ ตกลงบาปหรือบุญกันแน่ที่เป็นตัวกำหนด ผู้เขียน ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นผู้ปฏิบัติธรรมระดับชั้นป.4 มีความเชื่อเป็นส่วนตัวว่า ปัจจัยหนึ่งที่จะกำหนดให้เราได้ไปอยู่ในอบายภูมิหรือสุคติภูมินั้น น่าจะเป็นปริมาณของบาปหรือความรุนแรงของบาป นั่นคือหากเราทำบาปมากหรือบาปหนักๆ เราต้องไปเกิดในอบายภูมิ ไม่ว่าเราจะทำบุญมากแค่ไหนก็ตาม ในกรณีที่เราทำบาปไม่มากหรือไม่รุนแรง เราจึงจะได้มาเกิดในสุคติภูมิ ส่วนจะทำบุญมากหรือน้อยไม่สำคัญ พูดง่ายๆคือ หากทำบาปน้อยหรือไม่ทำเลย ก็ได้เกิดในสุคติภูมิ หากทำบาปมากก็ต้องไปเกิดในอบายภูมิ ไม่น่าจะเป็นว่าทำบุญมากจึงได้เกิดในสุคติภูมิ และทำบาปมากต้องไปเกิดในอบายภูมิ อย่างที่ผู้เขียนเคยได้ยินได้ฟังมาตลอด และคล้อยตามไปด้วยในสมัยก่อน อย่างไรก็ตามผู้เขียนเชื่อว่าตัวกำหนดที่กล่าวข้างต้นนี้เป็นตัวกำหนดตามหลักทั่วๆไป แต่มีข้อยกเว้นอยู่คือขณะที่จิตจะดับ ตอนนั้น <coughs> หากจิตเป็นกุศล จะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ ย่อมจะได้ไปสู่สุคติภูมิ แต่หากจิตตอนนั้นเศร้าหมองหรือเกิดความเป็นห่วงในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ย่อมจะต้องไปอบายภูมิ เป็นไปตามกฎของอาสันนกรรม คือกรรมที่เกิดตอนจิตใกล้จะดับ ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดว่าจิตดวงนั้นจะไปสุคติภูมิหรืออบายภูมิ แต่จะไปอยู่จุดนั้นนานแค่ไหนนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะในที่สุดแล้วจะต้องไปอยู่ในภพภูมิที่เหมาะสมกับปริมาณของบาปที่ทำไว้นั่นเอง มีตัวอย่างในสมัยพุทธกาลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาสันนกรรม นั่นคือมีภิกษุชรารูปหนึ่ง ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตลอดเวลา แต่ท่านยังไม่บรรลุธรรมแม้ขั้นโสดาบัน จีวรที่ท่านใช้ครองอยู่นั้นเก่าและชำรุดมาก ท่านจึงอุตส่าห์เที่ยวหาเศษผ้าห่อศพมาเย็บมาย้อมจนสำเร็จได้จีวรผืนใหม่ ท่านตั้งใจไว้ว่าวันรุ่งขึ้นจะได้ครองจีวรผืนใหม่นี้ให้ชื่นใจ แต่บังเอิญคืนนั้นท่านเป็นลมมรณภาพไปเสียก่อน เมื่อพระองค์อื่นจะมาเอาจีวรนั้นไปใช้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสห้ามไว้ เพราะภิกษุองค์นั้นมาเกิดเป็นตัวเลนเกาะอยู่ที่จีวรนั้น ด้วยความหวงและห่วงในจีวรผืนนั้น พระพุทธองค์ทรงบอกให้รออีก3 วัน เพื่อให้ตัวเลนนั้นตายตามอายุขัยเสียก่อน จะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรมกับผู้ที่นำไปใช้ เพราะหากเอาจีวรไปตอนนั้นจะทำให้ภิกษุชราที่ได้อัตภาพเป็นตัวเลนเกิดความโกรธแค้น แทนที่เมื่อหมดอายุขัยที่เป็นเลนแล้วจะได้ไปเสวยผลบุญที่ทำไว้ ก็จะต้องไปอบายแทนเพราะความโกรธแค้น ตัวอย่างเรื่องอาสันกรรมอีกเรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อทูลเล่าไว้ในหนังสือของท่านคือ มีอุบาสกท่านหนึ่งเป็นผู้สนใจในการปฏิบัติภาวนา รักษาศีลห้ามา 30-40 ปี รักษาศีลแปดทุกวันพระ ตลอดชีวิตทำบุญทำทานไม่ได้ขาด มีจิตศรัทธาสร้างกุฏิถวายวัด2 หลัง ห่างกันประมาณ 20 เมตร และตั้งใจว่าจะสร้างห้องสุขาระหว่างกุฏิทั้งสองต่อไป แต่บังเอิญล้มป่วยและเสียชีวิตเสียก่อน คืนวันประชุมเพลิงศพ หลวงพ่อซึ่งตอนนั้นยังเป็นฆราวาสอยู่ ท่านนั่งสมาธิแล้วเกิดนิมิต เห็นอุบาสกท่านนั้นมาบอกว่ายังวนเวียนอยู่แถวนั้น เพราะห่วงที่ยังไม่ได้สร้างห้องสุขา หลวงพ่อจึงได้ไปเล่าให้ญาติพี่น้องของอุบาสกท่านนั้นฟัง ซึ่งต่างบอกว่าเคยได้ยินอุบาสกท่านนี้ปรารภเช่นนั้นจริง แต่เมื่อมาล้มป่วยลงญาติญาติจึงลืมเรื่องนี้ไป ทุกคนจึงได้ระดมสรรพกำลังกันสร้างห้องสุขาขึ้นมาจนแล้วเสร็จภายในวันนั้น และทำพิธีถวายวัดในเช้าวันรุ่งขึ้น ในคืนนั้นอุบาสกท่านนั้นก็มาเข้าในนิมิตของหลวงพ่อด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสวยงามมาก มาขอบคุณหลวงพ่อที่นำเรื่องนี้ไปบอกพวกญาติให้ทำในสิ่งที่เขาห่วงอยู่ และทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในสภาพสัมภเวสีนี้ แทนที่จะได้ไปเสวยผลบุญที่ได้สร้างไว้ จากนั้นร่างเขาก็ลอยขึ้นสู่ที่สูงไป การส่งผลของกรรมหรือกฎแห่งกรรมนี้เป็นเรื่องซับซ้อนเกินกว่าสติปัญญาของปุถุชนจะเข้าใจได้อย่างกระจ่างแจ้ง เพราะเป็นอจินไตยอย่างหนึ่งในสี่อย่าง ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้ด้วยตรรกะสามัญของปุถุชน พระองค์เท่านั้นจึงจะรู้แจ้งแทงตลอดได้แก่ 1. พุทธวิสัย คือพุทธคุณของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์มีมากน้อยเพียงใด 2. ฌานวิสัย คือผลของฌานและผู้ที่ได้ฌานแต่ละขั้นมีอานุภาพเพียงใดและทำไมจึงเป็นเช่นนั้น 3. กรรมวิสัย คือผลของกรรมแต่ละอย่างจะส่งผลอย่างไร ส่งเมื่อไหร่ 4. โลกวิสัย คือโลกที่เราอยู่นี้และสัตว์โลกทั้งหลายเกิดมาได้อย่างไร มีที่มาที่ไปอย่างไรแน่ ดังนั้น จึงเป็นเรื่องยากมาก หรือที่ถูกควรพูดว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์เรา ที่จะรู้ได้ถ่องแท้ว่าอะไรแน่ที่เป็นตัวกำหนดภพภูมิ ที่เราจะต้องไปในชาติหน้าและชาติต่อๆไป เราได้แต่ทราบตามพุทธพจน์ว่า <coughs> กรรมเป็นผู้จำแนกสัตว์ แต่จำแนกอย่างไรนั้น แม้แต่พระอรหันต์ก็ไม่สามารถรู้ได้ถ่องแท้ อย่างไรก็ตาม สัจธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงให้ไว้กับพวกเราคือ ประกอบเหตุอย่างไร ก็จะได้รับผลอย่างนั้น หมายความว่าหากประกอบเหตุที่เป็นกุศล ย่อมจะได้รับผลที่ดี หากประกอบเหตุที่เป็นอกุศล ย่อมจะได้รับผลที่ไม่ดี การจะได้ไปเกิดในสุคติภูมิ คือได้รับผลที่ดี เราจึงต้องประกอบเหตุที่เป็นกุศล การที่ต้องไปเกิดในทุคติหรืออบายภูมิ คือได้รับผลที่ไม่ดี เพราะเราประกอบเหตุที่เป็นอกุศล ดังที่กล่าวไว้แล้วว่าเรื่องการส่งผลของกรรมเป็นหนึ่งในอจินไตย และเนื่องจากกรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ ดังนั้น การที่เราจะหาคำตอบให้กระจ่างว่ากรรมอะไรแน่ที่เป็นตัวจำแนกหรือเป็นตัวกำหนด ภพภูมิที่เราจะไปในชาติหน้าและชาติต่อไป คงเป็นเรื่องลักษณะตาบอดคลำช้าง เพราะไม่มีใครรู้จริง นอกจากพระพุทธเจ้าเท่านั้น บทที่ 7 ปัจจัยที่น่าจะเป็นตัวกำหนด หากพวกเราที่อยู่ในประเทศไทยต้องการจะเดินทางไปที่ไหนในโลกนี้ เราต้องไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อเรามีตั๋วโดยสาร มีเอกสารครบตามที่กำหนด เราสามารถขึ้นเครื่องบินลำนั้นไปยังจุดหมายปลายทางได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ผู้เขียนเชื่อว่าการที่เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ในชาตินี้ เหมือนเรามายืนอยู่ที่สนามบินเพื่อรอขึ้นเครื่องบิน แต่ความต่างอยู่ที่จุดหมายปลายทางที่เราจะไปนั้น ไม่ใช่สถานที่ใดๆในประเทศหรือต่างประเทศ แต่เรากำลังจะเดินทางไปในภูมิต่างๆ ซึ่งอาจเป็นอบายภูมิ อันเป็นแดนเกิดของสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย และสัตว์นรก สุคติภูมิ อันเป็นแดนเกิดของมนุษย์ เทวดา และพรหม พระนิพพาน อันเป็นแดนที่หลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิด ไม่ไปภูมิใดๆทั้งสิ้นอีกแล้ว ความต่างอีกอย่างหนึ่งคือ การเดินทางไปยังภูมิต่างๆนี้ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกซื้อตั๋วได้ตามใจชอบ ไม่ว่าเราจะมีเงินหรือมีอำนาจวาสนาเพียงใดก็ตาม นอกจากนี้ เราจะเดินทางได้ก็ต่อเมื่อตอนวิญญาณออกจากร่างแล้วเท่านั้น หากยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องเดินวนเวียนอยู่ในสนามบินยังไปไหนไม่ได้ สิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดให้เราไปขึ้นเครื่องบินลำไหนนั้น มีปัจจัยหลายอย่างที่มนุษย์เราไม่สามารถทราบได้อย่างแน่ชัด แต่ผู้เขียนเชื่อว่าปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งคือปริมาณหรือความร้ายแรงของบาป ที่เราทำไว้ในขณะที่เรามีความเป็นมนุษย์อยู่ในชาตินี้ ปริมาณหรือความรุนแรงของบาปเป็นเสมือนตั๋วโดยสารสำหรับใช้ขึ้นเครื่องบินลำนั้นๆ ปริมาณบุญเป็นเสมือนเพียงข้าวของสัมภาระที่เราใส่กระเป๋าเดินทางติดตัวไปเท่านั้น เครื่องบินลำนั้นจะพาเราไปจุดหมายปลายทางที่กำหนดเท่านั้น โดยไม่สนใจว่าเราจะมีข้าวของอะไรติดตัวมาหรือไม่ เมื่อไปถึงจุดหมาย คนที่มีข้าวของติดตัวมามาก ก็ได้ใช้ประโยชน์จากของที่เอาติดตัวมา คนที่มีของติดตัวมาน้อย หรือไม่มีอะไรมา ก็ไม่มีอะไรจะใช้ ในโลกมนุษย์ที่เราอยู่ตอนนี้ หากเราไม่มีสิ่งของที่ติดตัวมา เรายังสามารถไปหาไปซื้อเอาข้างหน้าหรือหยิบยืมใครได้ แต่โลกหน้าที่เราไปนั้นไม่มีอะไรให้ซื้อ ไม่มีอะไรให้ขอหรือยืมใครได้ เป็นเรื่องเฉพาะของใครของมัน เป็นเรื่องที่ต่างคนต่างนำติดตัวไปเท่านั้น ทุกวันนี้เราคงได้พบเห็นอยู่ตลอดเวลาว่า ในบรรดาผู้ที่ถูกกำหนดให้ขึ้นเครื่องบินลำที่พามาสุคติภูมิ คือมาเกิดเป็นมนุษย์อยู่กับเราในโลกนี้ ต่างคนต่างมีสัมภาระคือบุญติดตัวมาต่างกัน บ้างก็มีมามาก บ้างก็มีมาน้อย <coughs> บางรายแทบจะไม่มีติดตัวมาเลย ความเป็นอยู่ในชาตินี้ของมนุษย์แต่ละคนจึงแตกต่างกันเนื่องจากผลบุญที่เขาสร้างไว้ในชาติก่อนมากน้อยต่างกันนั่นเอง ขณะเดียวกัน เราได้พบเห็นอยู่บ่อยครั้ง ที่มีผู้ที่ถูกกำหนดให้ขึ้นเครื่องบินลำที่พาเขาไปอบายภูมิ คือมาเกิดในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉาน แต่เนื่องจากเขามีบุญจากชาติก่อนสะสมไว้มาก ชีวิตความเป็นอยู่ในร่างของสัตว์ของเขาในชาตินี้ จึงกลับมีสภาพที่ดีกว่าชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ที่สะสมบุญมาน้อยอย่างเห็นได้ชัด หากจะยกตัวอย่างในกรณีหลังที่คนไทยรู้จักมันดีในยุคปัจจุบัน คงจะเป็นชีวิตของคุณทองแดง ซึ่งเป็นสุนัขที่พระเจ้าอยู่หัวทรงเลี้ยงไว้ได้อยู่ใกล้ชิดกับท่าน หรือหากจะย้อนในสมัยโบราณก็เป็นคุณย่าเหล ซึ่งมีบุญถึงขนาดที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 สร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้ที่จังหวัดนครปฐม หรือที่เราเห็นกันอย่างดาษดื่นในชีวิตประจำวันของเรา ที่สัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมวที่ได้เจ้าของเป็นผู้มีฐานะดีและรักสัตว์เลี้ยงมาก ความเป็นอยู่ของสัตว์เหล่านั้นจะดีกว่ามนุษย์อีกหลายล้านคนในโลกนี้ เนื่องด้วยปริมาณบุญที่สะสมไว้ตอนที่เป็นมนุษย์ในชาติก่อนมาส่งผลให้ในชาตินี้ แต่เนื่องจากปริมาณบาปที่ทำไว้ชาติก่อนถึงเกณฑ์ที่ต้องมาเกิดในอบายภูมิ เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ต้องมาเกิดเป็นสัตว์ไม่มีทางเป็นอย่างอื่น ไม่ว่าจะทำบุญมามากขนาดไหนก็ตาม ใครที่ยังมีความคิดที่ว่าการทำบุญมากๆแล้วจะได้รับผลตอบแทนที่ดีแน่นอน โดยไม่ต้องกังวลกับปริมาณหรือความหนักเบาของบาป หรือสามารถเอามาหักลบกลบหนี้กันได้คือถ้าทำบุญมากกว่าบาปก็จะได้ไปในภพภูมิที่ดี ผู้เขียนใคร่ขอนำเรื่องทางโลกมาเปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจง่ายหรือเห็นได้ชัดเจนขึ้นดังนี้ ถ้านำเรื่องบุญที่เราเข้าใจกันว่าเป็นการทำดี และเรื่องบาปที่เรารู้กันว่าเป็นการทำไม่ดี มาอุปมาอุปไมยกับการกระทำในทางโลก เราจะพบว่า มนุษย์เราในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใดก็ตาม ไม่ว่าจะเคยเป็นคนดีแค่ไหนทำความดีมาตลอดชีวิต รับใช้ชาติบ้านเมืองรับใช้สังคมสารพัดอย่าง ทำบุญสร้างกุศลบริจาคทรัพย์สินเงินทองให้กับสาธารณะมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่บังเอิญไม่ทำผิดกฎหมายเข้า ผู้พิพากษาท่านก็ต้องว่าไปตามตัวบท และสั่งลงโทษตามที่กฎหมายกำหนดไม่มีทางเป็นอื่น ส่วนจะลงโทษแค่ปรับหรือจำคุกย่อมขึ้นอยู่กับบทลงโทษที่ตัวบทกฎหมายกำหนดไว้ ไม่สามารถนำความดีหรือนำบุญที่ทำมาตลอดชีวิตมาลบล้างหรือยกเป็นเหตุให้ไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายนั้นได้เลย ด้วยเหตุด้วยผลดังกล่าวข้างต้นนี้ผู้เขียนจึงเชื่อว่าปัจจัยสำคัญตัวหนึ่งที่กำหนดให้เราขึ้นเครื่องบิน ลำที่จะพาเราไปอบายภูมิหรือสุคติภูมินั้น น่าจะเป็นปริมาณหรือความรุนแรงของบาป นั่นคือหากเราทำบาปไปถึงระดับหนึ่ง วิญญาณดวงนั้นก็ต้องเดินทางไปอบายภูมิอย่างไม่มีทางเลี่ยง หากทำบาปไม่ถึงระดับนั้นย่อมมีสิทธิ์ที่จะเดินทางไปสุคติภูมิ บุญกุศลที่ทำไว้จะมากหรือน้อยแค่ไหนเป็นเหมือนเสบียงไว้เลี้ยงตัวเมื่อไปอยู่ที่ใหม่เท่านั้น แต่ไม่น่าจะใช่ตัวกำหนดภพภูมิที่จะต้องไป